อ้าวสวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 13 เดือนตุลาคมมีอะไรออก เหงาเหงาๆแล้วก็มีบัดดี้เอ่อ battle มาออกนะครับ ใครอยากเล่น battle ก็แก้เซ็งได้นะ นี่เลย นี่ครับ ชุด DBD 2ขีด2และ DBD 2ขีด4อันนี้จะเป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับ clan อะไรเค้ก
สีเขียวครับเป็นไก่กับกระต่าย
สีเขียว ใช่
กะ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 ปากอะแล้วเนี่ย
ไก่กระตาก
ที่เราจะรีวิวเนี่ย
เป็นลิงครับผม
นี่นี่ตัวหน้าคือ
หนุมลินเป็นลิง
เจ๊ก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 หนุมานนะนะ
ครับผม
นี่ เราวันนี้เรามารีวิว เรารีวิวขีดสองไปละ ขีดสี่เราก็มา ดูว่ามีอะไรมั่งพี่พี่คลี่ดูให้ดูหมดละ ข้างหลังกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปไหนแล้ววะ นี่ ในกล่องจะมีนี้นะครับ
ไม่คอ
เม็ดคอกระดาษครับผม
เม็ดคาราลาลาเป็นกระดาษเป็นเป็นเพชรกระดาษนะครับ แล้วก็จะมีสุ่มหลังกล่องอีกหนึ่งใบ นี่เลยครับหนึ่งกล่องนี้สุ่มได้ตัวนี้มานี่
สิบสองราศีปีกลุ่มดาวแกะ
แล้วก็ทั้งหมดมีการ์ดกี่ใบเราอ่านยังวะเค้กลองอ่านดูดิ
โอ้โหยังยังไม่ได้อ่านเลยครับ
เฮ้ย
เอาสีเหลืองครับ
อะมา มีกี่ใบ
เอ่อ
หาไม่เจอ
ชุดการ์ดจำนวนสี่สิบใบ
สี่สิบนะ
ครับผม
เก่งมากไม่เก่งมากเอาเก่งไหมสรุปเก่งนะ
เก่งเก่งครับ
แต่มันต้องรวมกันอื่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเล่นชุดนี้ชุดเดียวเป็นไง
มันยังไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันให้มาอย่างละสองใบ
ต้องต้องรวมกับชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องรวมกับชุด
ทาง Shopee และ Lazada พี่ยังมีขายนะครับ DBD หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ สีเหลืองตอนเนี้ย
อะ
ราคาร้อยห้าสิบาททุกกล่อง เอาเราเรามาดูก่อนมีตัวอะไรบ้างนี่พี่จะวางเม็ด เห็นไหมครับ เห็นเม็ดสีชมพูชมพูไหม อันนี้คือเตรียมว่าตัวเนี้ยเราจะอ่านให้ฟัง เพราะว่ามันเก่ง ที่เหลือก็เอาไปทำอะไรนะเค้ก
ก็ประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้ครับผม
อย่างอื่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวหน้ากล่องกันเลยมา เราเริ่มที่หน้ากล่องก่อน
หนุมาน
ชื่อหนุมลิน
อะ อ่าน skill หน่อยเร็ว
เอาเลยเอาเลยหนุมลินเขาจะบอกว่า
อ้าว เอาไง
เอ่อเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญเนี่ย สามารถเอา soul core ไปที่ life หรือเรียกว่าการ seal ได้ แล้วก็ใน Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย เราสามารถใช้งานโดยไม่จ่าย cost Accel ในมือเรา ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะจะสามารถอัญเชิญใบที่เราเอาใช้อะจากนอกมือได้ด้วยครับผม แล้วก็เลเวล
จากนอกมือคือจากตรงไหนวะ
นอกมือจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนเปิดอะพี่ที่เราวางไว้โชว์โชว์ให้ฝ่ายดู
อ๋อ โอเค
แล้วก็เลเวลสามนะครับเลเวลสามใช้สามเม็ดนะ บอกว่า Attack Step ของเราเนี่ย ถ้าสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎของเราโจมตีเนี่ยสปิริตอีกฝ่ายที่มีเลเวลหนึ่งหรือเลเวลสองทั้งหมดจะป้องกันไม่ได้
อ่า
ก็คือตีแล้วถ้าเลเวลแค่หนึ่ง
ทีเด็ด
เข้าแน่
กับสองเนี่ยจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นเลย
ๆเลยถ้ามีหนึ่งกับสองเนี่ย
ทีเด็ดเลย
ใช่ครับ เนี่ยตัวเด็ดเลย
หนุมานชาสมอนเอาต่อไปตัวอะไรดี
เอาตัว ที่อะไรไปเนี่ย
อ่าตัวใกล้ๆตัวนี้เลย
ก็
อ่า ตัวนี้ตัวนี้คอร์สหก
นะ หนุมานให้มาสองใบนะครับ ส่วนในคอร์สหกนี่ชื่ออะไรว่าให้มาสองใบ
จริงๆ ชื่อในตำนานก็คือพญาพาลีอะแต่ถ้าในการ์ดชื่อวาลิน
เนี่ยเอาเอาการ์ดเอาการ์ด
ชื่อวาลินไหมครับ
วาลินนะ
ชื่อวาลิน ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเวลาแฟด
เดี๋ยวนะพี่ถามหน่อย อันนี้คนไทยทำเองเหรอ
อะคนญี่ปุ่นทำนะครับ
คนญี่ปุ่นแล้วมันจะรู้จักพาลีอะไรแล้วได้ไงวะ มันไม่น่าจะรู้จักนะ
เขาอาจจะชอบตำนานรามเกียรติ์ก็ได้ครับ
รามเกียรติ์มันของอินเดีย แต่อินเดียก็ไม่ต่างเราเรามามาเราเรามาลอก เปลี่ยนเรื่องเรื่องนิดหน่อย
ครับผม
มาจากรามายณะนี่นะนี่สังคมมาเองครับ สังคมตอนเล็กๆกูตกซะด้วย
โอเค มา มาที่เทคกันก่อนครับผม
อ่ามามามา
ตัวนี้เขาบอกว่าเวลา flash Accel เขาคือจ่าย cost สี่ลบสามเหลือง เอาเขาไปไว้นอกมือได้นะครับผม จะสามารถนำสปิริตนอกมือเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ แล้วก็ถ้ามีเอฟเฟกต์สีเหลืองถูกนำสปิริตสีเหลืองถูกนำขึ้นมือด้วยเอฟเฟกต์นี้จะยกสปิริตอีกฝ่ายหนึ่งตัวกลับขึ้นมืออีกฝ่าย
โอ้นี่
อ่า ก็คือเก็บนอกมือเราหนึ่งใบที่เป็นสีเหลืองขึ้นมือ แล้วยกเขาหนึ่งตัวที่เป็นสปิริตขึ้นมือเขา
อืม
แล้วก็เลเวลสองสามเนี่ยใน attack step ของเราเนี่ย ถ้ามีการใช้ Accel ของเราใน turn นี้จะ gem สีเหลืองเพิ่มขึ้นหนึ่งเม็ด
โอ้โหนี่แหละทีเด็ด
ทีเด็ดปะ
เนี่ยทีเด็ด
อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆเนี่ย
อันเนี้ยทีเด็ดเลยครับเพราะว่า
ก็ ก็ที่เอามาเล่นกับตัว
เอาเหรอ
เวลาเล่นกับตัวเนี้ย
นุมาน
อ๋อตัวไหนตัวไหน
มันจะมี gem เพิ่มเล่นกับหนุมาริน มันจะมี gem เพิ่มแล้วตีห้ามบล็อก
อ๋อ
อืมใช่
อืม
ก็เลือดห้าตีห้าปุ๊บก็ระเบิด
ต่อไปเอาตัวใกล้ๆแล้วกัน
ตัวนี้เป็น trigger counter ด้วย ก็คือเวลาโดนเช็คจาก ultimate รู้สึกว่าจะทำให้การเช็ค
อ่ะมาอ่านก่อนไหมชัวร์ๆไหมเดี๋ยวผิด
ได้ครับทำให้การเช็คของอันนั้นอะ มันจะไม่ได้ผลเป็น trigger counter แล้วก็เอฟเฟกเขาสามารถเก็บการ์ดในหลุมกลับขึ้นมือได้ เหมือนประมาณว่าเวลาการ์ดเราตกหลุมไปแล้วเราแบบเสียดายอยากให้ขึ้นมือเงี้ยก็ใช้ตัวเนี้ยเก็บมาได้
อืม
เนี่ยเขาบอกไว้นำสีเหลืองใน trash หนึ่งใบกลับขึ้นมือได้
อันล่างอะนะ
ใช่ครับที่เป็น X Effect Accel ก็คือเอามาเก็บของเอามาวนของเล่น
อืม อ่า นี่ดูหน้าตาทั้งหมดยัง
ครับหมดแล้วหลักๆมีประมาณนี้ ให้มาใบเดียวด้วยในหนึ่งกล่อง
เพราะแต่มันว่าผู้หญิงสวยเว้ย
เป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้า
มันว่าสวยวะ
ใช่ครับ
หน้าตาน่ารัก
เป็นรีไววัลด้วยใช่ไหมตัวนี้
เป็น revival ครับ
รีเวลคืออะไร
คือมีตัวเก่าชื่อเดิม แต่เขาเอามาเปลี่ยนเทคใหม่ก็
อ๋อ
อืมใช่
เลยเป็นเพราะ revival
อ่า ต่อไปนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
นี่อันนี้ผลไม้
เป็นเป็นผลไม้ผสมนกเพนกวิน เป็นเพนตันน่ารักเลสซิ่งเพนตันตัวเนี้ยทีเด็ดเลยครับ
เหมือน
มันบอกว่าถ้า life เราอะจะเจ็บด้วยเอฟเฟกของอีกฝ่ายอะสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือเราจะไม่เสียเอฟเฟกได้ไอจะไม่เสีย life ได้
โอ้
อ๋อมา save life
สมมุติ ว่า เวลาเสือตีแล้วเสือเช็คจะยิง life เราจากเอฟเฟกของเสือ
อืม
สมมติว่าเสือเช็คได้สามเนี่ยจะยิง life เราสามเราทิ้งใบนี้เลยจากมือ
โอ
โอ้โห
life เราจะไม่เสียเลยจากจากเอฟเฟก
้ยโอ้ยเซอร์ไพรส์
โอ้ตัวนี้เก่ง
แล้วเขามีตัวแก้เราไหม
ถ้าทิ้งจากมือตอนนี้ยังไม่มีตัวแก้นะครับผม
ยังใช่ไหมโอ้
อืม
ใช่ครับ
ยร้ายๆเว้ย
แล้วก็เอฟเฟก Accel ของเขาก็น่ารักเหมือนกันก็คือใน turn นี้ spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัว gem จะกลายเป็นศูนย์
อืม อยู่บนมือก็ได้นะดูข้างล่างก็ได้นะ
โอ้โฮก็ ก็กลายเป็นไม่มีเวท
ใน field ก็ได้
คือสมมุติเขาตีมาห้า gem เนี้ยเรา Accel ตัวนี้ไปปุ๊บ ตัวนั้นจะกลายเป็นศูนย์ gem เลย ตีไม่เข้าเรา
อืม
อืม
ใช้ใน field ใช่ไหม
ใช้จากบนมือครับไอเอฟเฟกต์ Accel คือจากบนมือ
โอ้นี่ตัวนี้ใช้บนมือหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับเอฟเฟกต์ทั้งสองใช้บนมือ
เลือกห้ามยังไงวะ
ใช่ แล้วก็หนุมานเสกลงสนามได้อีก
แล้วหนุมานก็เสกลงมาสนามได้อีกด้วย ถ้าเกิดว่าใช้จากมือ
เอา มันเลย นี่มันโจโกโปเลสซิ่งเนี่ยไม่ใช่ ให้มาสองใบนะครับเราเลยต้องซื้อถึงอย่างน้อย
ให้มาสองใบ สองกล่องครับผม
สองกล่อง
ใช่
คล้ายๆอยู่นะเดี๋ยวก็โบเลสซิ่ง
อ่าต่อไปที่มี gem ไอ้ยที่ไม่ใช่มี gem
ตัวนี้
ที่มีเม็ดชมพู เม็ดปุยปุยของพี่
แล้ว Plant Token ชื่ออะไร?
เฮ้ยนี่นางฟ้าอีกปะเนี่ย
เป็นนางฟ้าเหมือนกันใช่ครับเป็นคนทำเผ่าคนทัน
เฮ้ยวาดสวยเว้ย
ตัวเนี้ยคือ cost Accel เขาว่าแพงมากเลยคือใช้คอร์สตั้งแปดแล้วลดแค่สี่เหลือง แต่ว่า spirit animate อีกฝ่ายทั้งหมดจะลบหมื่นสามถ้าตัวไหนเป็นศูนย์คือตาย
โอ้โฮ
แล้วถ้าตัวไหนตายเราได้จั่วตามตัวที่ตายด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเราเล่นกับฮานุมาริน
หนุมาน
เวลาฮานุมารินตี
นะนะอ่านุมลินอะ
เนี่ยครับ
นี่
เวลาฮานุมารินตีอะเราสามารถใช้ Accel ฟรี ก็คือปาไปเนี่ยฟรีๆได้เลยลบหมื่น
ฟรีได้เลย
ใช้นี้ฟรีๆอืม
สามทั้งบอร์ด
โอ้โฮ
แล้วก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเลเวลสองของเขาถ้าเขาอยู่บนสนามนะครับ สามารถใช้การ์ดไม่จ่าย cost magic หรือ Accel จากมือได้
อืม
ก็คือใช้ฟรีทั้ง magic ทั้ง Accel เลยใน Attack Step ถ้าเขาอยู่ในสนาม
คล้าย คล้าย ๆ กับหนุมาน
คล้ายๆฮานุมารินอีกตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ให้มาสองใบ
สองใบ
เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออย่างน้อย
สองกล่อง
สองกล่อง
ก็นี่
หมดยังหมดยังอีกตัวหนึ่ง
มีพลัก
โอ้โห นี่หนักเลยมึงให้ใบเดียว
พลักจะอยู่หลังกล่อง
โอ้ยพลัก
ใช่ครับจะมีแค่ใบเดียว
เค้กบอกเก่งใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย เวลาเขาอยู่นอก
ต้องอ่านไหมเค้กมึงอ่านไหม
เวลาอยู่นอกมือครับเขาจะลด gem ฟ้าให้ คือ gem เขาจะถือว่าทด gem สีฟ้าให้หนึ่งเม็ด
อืม
ซึ่งมันสบายมากเลยเวลาเขาอยู่นอกมือ สามารถลดคอร์สให้ฮานุมารินก็ได้
อยู่นอกมือคืออะไร
นอกมือคือโซนเปิดที่โชว์ให้อีกฝ่ายดูว่า อันเนี้ยอยู่ข้างนอกแล้วนะ
อ๋อที่เราเตรียมไว้ข้างนอกเนี่ยนะ
ใช่ครับ ซึ่งเอฟเฟกของเขาคือ Accel จั่วสามทิ้ง กี่ใบเอ่ย เบลอเบลอเบลอ
เบอร์ว่ารักแถบ
โอเค เราจะได้จั่วสองทิ้งสองไม่ใช่จั่วสามนะครับ พูดผิด เราจะได้จั่วสองทิ้งสอง
บอกแล้วให้มาอ่านไอ้เค้ก
เป็นเป็นการเปลี่ยนมือแล้วเขาก็จะไปอยู่นอกมือ
ขี้เกียจตอบคอมเมนต์ข้างล่างแล้วมึงไอ้เค้ก
อ๋อ Excel
จั่วจั่วสองทิ้งสองนะครับ
โชว์แล้วใช่ไหม
ชัวจั่วสองทิ้งสอง
Excel พอใช้เสร็จแล้วก็จะไปนอกมือใช่ไหม
ใช่ไปนอกมือ
อาแล้วแล้วแล้วก็นับเป็น Gem ในสนามด้วย
แล้วนอกมันเป็น gem ลด cost ให้ได้ด้วย
เอ้ยโกงว่ะ
โอ้โฮ
โอ้ยให้มาใบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออย่างน้อย
อ๋อ
สอง
สามกล่องแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเออ
เออตอนนี้สามตอนนี้สามแล้วต้องสามแล้ว
อะพวกเนี้ยสองซื้อที่สาม
ดีนะ อันเนี้ย
เฮ้ยนี่มีสุ่มหลังกล่องไหมตัวเนี้ย
battle เล่นกันแค่สามใบ
เออ
มีไหม
ไม่อ่าไม่มีสุ่มหลังกล่องคือมันแจกให้ในหนึ่งกล่องเนี้จะแจกไอ้เนี่ยให้หนึ่งใบ
แหมนึกว่ามีสุ่มหลังกล่อง
อ๋อมันมันไม่ได้เก่งด้วยตัวมันเอง มันทำให้ตัวอื่นเก่ง
อืม
มันเป็น
คือเด็กเนี่ย
ใช่
การ์ดซับ
รวมๆแล้วเนี่ย ซื้อไปเล่นเอง น่าจะไม่เก่งใช่ไหม
อาก็ใช่
มัน
ไปเสริมตัวเก่าใช่ป่ะ
มัน มันไปเสริมกับผลไม้
มันไปเสริมกับผลไม้เก่าครับ
ผลไม้เนี่ย
ผลผลไม้มันจะใช้พวกแกน
ดูเรียนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แกนตัวเล็ก ๆ มาเปิดเสริมบอร์ดไปเรื่อย
หรือว่า
ๆ
หรือว่าใครที่ซื้ออ่าเราจะซื้อเอางี้กัน ซื้อเหลืองกี่กล่อง แล้วก็ซื้อตัวนี้กล่องใหม่เนี่ยกี่กล่องว่ามาเลย
ถ้า ถ้าจะเอาแบบประหยัดงบอาจจะซื้อ
เอาเอาแค่สองชุดเนี่ยเราซื้อแบบละกี่กล่องดี
อาจซื้ออันนี้สองก็ได้ อันนี้หนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อแค่นั้นเองเหรอ
ครับ เพราะหลักๆใช้มังคุดมังคุดในนี้น่าจะให้มา
เอาฟูอะฟูฟูต้องสองใบสองกล่องฮะ
อืม ตัวเนี้ยคือต้องการลิงสามตัว เพราะฉะนั้นลิงอะต้องซื้อสองกล่องแน่ๆ
ใช่ๆ
อ๋อ แล้วนี่ซื้อซื้อหนึ่งก็พอเหรอ
หนึ่งกล่องก็ได้ครับ เพราะเราใช้มังคุดกับพวกการ์ดข้างใน
ถ้าเราอยากเราอยากเก่งเลยอะถ้าเรา
อาใช่พวก พวก
โอ้โห
ซื้อเพิ่ม
อย่างละอย่างละสาม
อย่างละสามนี่คือแบบว่าถือว่า full ใช่ไหม
ครับ อย่างละสามเพราะเราจะได้พลักมาสาม
อ๋อเพราะ
อ่าเราต้องใช้พลักไง
ได้ตัวเก็บมาสาม
เราต้องเอาพลักใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้อีกสามใช่ไหม
ตัวนี้อีกสาม
เพราะฉะนั้นก็สามกล่องนี่อีกสามกล่องจบข่าว
โอ้พระรักแต่ว่าคนขายไม่รักเราเลย
อ่ะ ไปลากมานะครับ Shopee Lazada พี่มีนะครับ เอาละเราก็จบกันไปด้วยกล่องนี้นะครับ DBD สองขีดสี่นะครับ
สี่ ครับผม
หน้าปกเป็นหนุแมน
หนุมลิน
นะฮะหนุมารินหนุมาริน
หนุมลิน
มันก็คือหนุมานใช่ไหมโอปโลกมาใช่ไหม
ครับ คือหนุมาน
เราเราก็เรียกกันว่าหนุมานอ่ะ
หนุมานเรียกกันก็เรียกหนุมานนี่แหละครับผม
อ่า
หนุมารีนตัวชมพูเลยนะ
อืม
อ่า คือตอนแรกเนี่ย จะเรียกไอ้ต้ามานั่งคุย
ครับผม
เสร็จไอ้เค้กมันเดินเข้ามา
ดีครับ
อ้าวเนี่ยเค้กบอกมานี่นี่ดูพุงซะก่อนแน่เฮ้ยเขมวไม่ทันเว้ย
เขิน เขิน
ไม่ทันเอาละครับ เราก็ขอบคุณพี่เค้กกับพี่ต้านะครับ มาช่วยกันคอมเมนต์ไอ้ยมาช่วยกันรีวิว ด้วยกล่องนี้นะครับ DBD 2ขีด
สองขีดสี่
4มีทั้ง Shopee Lazada นะครับ แล้วก็เพจใต้คลิปนี้มีลิงก์นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย